โอ้ยงานสองงานก็ไงนี่
ที่เลยนะ
เอาบ้านนี้นะ
อ่าตัว ตุบ โอ้ตัว ยานก็ดอก
ให้ยุบเชื่อนั้นเนาะ
มีข้าม อ๋อ ปาตัว
ไม่ได้บีนะ
กินเม็ด เอาทุกอย่างห่อมากินมาแล้ว โอ้ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกคนเด้อสบายดียามเที่ยงๆพี่น้องเอ้ยวันนี้สาวสีกับมา อ่า มาหายบ้าม่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> มาก้นเป็นต้นนะ ตอนเช้ากับเฮาชุมเฮากับก้นเป็นต้นแต่ตอนเที่ยงนี่กะเอามาหาอยู่หากินเช่นเคยพี่น้องเอ้ย แต่เมื่อวานนี้นะมีได้มาก้นเมื่อวานนี้มากินข้าวซื้อแต่วันนี้มาก้นเป็นต้นพี่น้องเอ้ย ไปไปเบิ่งว่าละม่อนเพนนันตึกป่ากิน เที่ยงพี่น้องเอ้ยว่ามันสิมันมีมันเนาะเมื่อวานนี้หมานสามตัวสามตัวกินก็มีหมดทุกคนเมื่อวานนี้นะ ป่าไผ่บ้านมอนใหญ่แห้งเลยมีวิแววอยู่บ่ มีอยู่บ่ จุโลมีโลกมีจุโลได้ อะไร <coughs> หักออกมาแต่ไห้พี่น้องเอ้ย แต่ไห้ก็หากินนะ เจ้าจะฟ้องไปก็เมื่อซื้อข้าวปุ้นบ่เห็นว่ากินตำข้าวปุ้นกินตำหุ่งกินปกกินว่ะ จัก เป็นเมื่อซื้อข้าวปุ้นบ่นั่นเลยน้องมือเอามาหุ่งบุ ม่อนเจอทางเฮม่อนเจอชุลอยเจอ ทางบ้านหนึ่งมันนั้น แปลงแยะโอ้
ก็สีมือมาแล้ว
สีมือวะ ม่อนม่อนสงสัยได้กินหอยขมแล้ว
มีแต่หอยขมปลาหมดแล้ว
หอยขมละลายขนาดเนาะ
ลาย
อ่าตัวสักมือจะมาของงมกว่า
อ่า เนี่ยนี่ปลาซ้ำมาเนี่ย
มีมานบ่ สามบาทแล้วมันยังมีมานอยู่ เป็นครอบชุดล้อถือคู่ท่าละมามีมานนี่ มีเครื่องพัดเดี๋ยวลงมีเครื่องพัด
เจ้าของน้องมีเฮลง เพื่อนหนาวเพื่อนนะ
ฟัง ฟังนุ่นบอลบอลมัน เจ้าของน้องมีโลกมันเบา
ต้มยา
เจ้าของน้องก็ถือคู่
ปัญญาโด
เฮ็ดได้มือเลยค่ะ
ละเมยไปเด้นางด่างหายแป๊กแป๊ก โอ้ มากันมีปามทึ่ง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 เลยละ
นี่เฮาตัวเดียว ชื่อแล้วชื่อแล้ว
ถือแล้วบ่
ชื่อแล้ว
มีแววเลยพี่น้องเอ้ย ปะเด ปะในคำอี ปะในข่าวว่าบ้านนี้นะ อ่าตัว
เออ
ตุบ โอ้ตัวคน โอ้ไม่ใช่เก็บเลย ช่องโตบ่ช่องโตบ่
ตัว
ช่องโตเลยพี่น้องเอ้ย ปอตัว ปลาแดงอีนี่กะ
เอาอีกทางโน้นเอาปุ๊บเอาอีกทางโน้น เด้อ
เนาะเอาเอา เชี่ยวชาญ มีตัวที่ชามมีบ่ สมอยบ่ เม็ดละ มันอยู่เป็นครูอยู่เนาะ บ้านก็เป็นครูบ่บ้านนี้นะ
รู้ล่ะอยู่ตอนนี้
เออบ้านเจ้าชีมาท่าน ช่องโตหรือเฟ้อหรือว่าหมดเลยบ้านนี้สามโตยังกินเม็ดบ้านนี้กะ <coughs> มีเงือบกินเนาะแถวนี้เนาะ พ่อป่าจังชิกชอกมันใหญ่นั่นแหละ บ่เนาะคันดูดอี
โอ้ยชาวจะได้เลย
หมออยู่บ่
ได้เม็ดไปสองโตแล้วล่ะ
ปลาซิวลายเลยเนาะปลาซิวนะ ยุบยุบยุบ
กุ้มกุ้ม สามบาทนี่พ่อก้อยได้
จอมนะ เออ ยายน้องแล้วบาดนี่ ไปน้องลุมเพิ่นบ่น้องเทิงปลาเม็ดละ กินลายเธอพวกละ โอ้ ไปน้องลุมลองเบิ่งน้องลุม แล้วก็ได้สองโตละ จักเพิ่นจะได้จักโตแล้วว่าพ่อแล้วยังมีท่านได้พ่ออยู่
มันคือแล้วหนังกว้าง
อยู่นอกที่ได้
อยู่นอกผู้
อยู่นอกแห่
อยู่นอกเฮ อ๋อตัวเอากินหญ้า
เออ
แกงมายังเฮ็ดไปชุดล้อลงง้อมเท่านั้นเลยบาดนี้
ปลากินหญ้า
ปลาหญ้าตัวใหญ่เนาะ น้องสาวคนนี้ปล่อยปลาหญ้าได้
ฮะ
มีปล่อยเลยปลาหญ้าน้องสาวทุกคนนะ ปล่อยปลาเก็บแลบปลาในปลาในซ้ำช่องนี้ละปลาในนะ
ชุดนี้ละ
จะมออยู่บ่ อันบ้อนไปแล้วค่อยเบิ่งกันเนาะ มันพิงพิงเลยนะ แต่แห่ในห้องคนเนี่ยแยกกัน มาทุกคน บลมอนเป็นกับมีท่านี้พ่อบ่ได้เลยเนาะ เดี๋ยวสีมาโซเก็ตท่าทุกคนเนี่ยล้างนะนี่เลยแล้วก็โซเก็ตไปนํ เพราะว่าขึ้นเทงก็ต้องหิ้วน้ำตะพีขึ้นไปเฮ็ดโคอยู่พุ่นอี เดี๋ยวอันโซเก็ตแล้วก็ล้างสะอาดสะอาดจะขึ้นไปหาซอยอยู่ตะเทงนะว่าจะเฮ็ดเมนูแนวเลิกอะ ขึ้นไปเฮ็ดอยู่ตะเทงพี่น้อง ปลาใน คักอะไร แดงเจ้าค่อยลด น้องซีเนี่ยซ้ำสองนี้ด้วยปลายนะ นี่ไง มันเป็นน้ำโน ปลาหญ้าก็ใหญ่ได้ทุกคนเลยนี่ ปลาหญ้า มาหน้าบอลมอนชองมือได้กินของแซ่บทุกคน โฮมคุณไปเฮ็ดแนวเลยอีกแล้ว ผ้าเรียบร้อยโฮมกะ เฮ็ดจะงนหินเลย ใส่ไป อ๋อตุ๊ เบิ่งเด้ คักปะทุ รอมักแท้อันนี้ ข้าวๆอัน นี้แซ่บคักเลย โอ้ อันนี้ปลากินเนี้ย มันมันมาก้างหลาย ปลาเนี้ย ปลาเนี้ยสิ มีเท่าอันขาวๆอันนะ ปอดตัว ตัวนี้นะแม่ไข่
ไข่มันตัวนี้
นะฮะ ปอดตัวทุกคนเลย ไข่เต็มทองขนาด ตัวนี้สงสัยตัวผู้เนาะ <laughs> มีตัวผู้ตัวแม่ไปเป็นครูเด้ เมื่อกี้สงสัยตัวผู้มีไข่มีแต่มันมัน ตัวนี้ตัวแม่แหละ ไข่มัน โอ้ อ่า เรียบร้อย เดี๋ยว หาโหมันก่อน
เดี๋ยวจะต้องถึงขึ้น
นี่ได้ตัวนึงมีเงินบ่บ่มัน ว่าดอก
น่าเจ้านะ
นี่กินข้าวดอกมันนี่ มันมีได้ให้เด้อเลยข้าวผัดเยอะให้เด้อเลยบ่ละมัน
ได้ขึ้น
ว่าดอก มันบอกมีได้ตัวนึงมีเงินพี่น้องเอ้ย เอาเฮ้อเฮ้อเนาะกินลงลายก็ดอก นี่สิกะล้างให้สะอาดสะอาดก่อน
งามโต
ล้างท่าบลมอนเป็นเพราะว่ามีมีได้ตัวนึงมีย่อมหึ้น ตัวเอาเพื่อกินนั่นลงลายไปมากกันนั่นนะ ล้างปลาก็เยอะแล้วละ ยังมีได้ตัวนึงอยู่บลมอนนะ ปลากินยาตัวนึงปลาในจอง
ปลาคอ
ปลาคอที่
ปลาคอ ปลาดุกได้
พอดีแล้ว เผากินกับ พี่เรียกว่า
นี่
พอตัว พอใหญ่
ปลาตัว
มีได้ทำขปุ่นนั่น
เขาไม่ได้บีบบ่
ไม่ เฮาเฮาแน่เฮิมกุ้งมันเฮาเยอะ
ตามสัญญาขึ้นได้แล้วป่ะ
มันได้แล้วบ่
สัญญาอะไร
มันหึ้นนู่นใช่ ได้ตัวนึงเป็นหึ้นแล้วได้ป่านนี้นะ
จะนั่งกับปลาคอแล้ว ปลาคอ
สามตัวก็เลอเฟอร์ละ
ไป
ไป
ไปไปไป
มาวันนี้หลังจากเฮาขึ้นมาตะนองแล้วแล้วทุกคนเลยสะฟอนคือเก้ามานี่ เป็นคนแหก แหกเอาแต่ซีนมันนะ เขาชุลอว่าจะเห็นเมนูก้อยมันนี้ได้ บ้านนี้ช่วยจุมันนี้ก้อย
น้ำจะเป็นปลาละ กินแต่ปลาคู่มือตลอดนี่
ให้กินปลามีวิตามิน สมองมันยังแหลมแน่
เรื่องสมองก็เห็นแบบนะ
แหลมคือปลาแล้วสมองกินปลาดู
อันนี้นะแกง
กระดูกมันเอาแก่
แกงเอากระดูก
ปลานี่ ขี้ปลาอันนี้จ้ะ
นี่ตองเนาะ เนาะเพิ่นเพิ่นแกงหม้อแกงหั่น
เอาแต่อันนั้นทุกคนเลยเอาแต่ซีนมันก้อยส่วนกระดูกมันกับปลาคอตัวนึงน่ะ เขาจะ แกงเห็นบ่แกงชุดนำ มา
ทุกพูนใหญ่ป่า
ตำแจ่วของทุกคนเลยตำแจ่วแกงกระดูกปลาแล้วก็แกงปลาคอ น้ำนะ โหมันก็แกงเชื่อมเดียวฮะ โซชินก้อย ยอด เจะเอิ่งกับทุกคนเอง
มัน
เจะเอิ่งกันน้อยๆนะ ไปเทนฮักกันนัดล่ะ
พวกใหญ่ก็ เดี๋ยวใหญ่ไปเอเตะละ
เตะล่ะ มาทุกคนวันนี้สีมา ปรุงน้ำแกงปลาก่อน พอใส่
เอาไปแล้วโอ้ละ
เกลือหมู
มาคิดมาคิด
เนี่ยยกเอาน้ำมา
แป้งนัวแป้งนัว
แต่หมูอาม่าอาม่าไม่ได้ ว่านี่เพชรอาม่าส่ง
พระที่ผมตัวนี้ครับหลังคานี่
เกลือ ซอยทุกคนในไป
พ่อก็พักเข้าตาย ว่าตัวแทบแถวเฮิรน ลอยเล่ๆแล้วมันนะ ไป ไปให้ตามไปแล้วนี่ เฮ้ยย่าคือรอ เราจะได้ยังไงนะ ยกไปมือ
แลบคักอะไร น้ำก็ฟดแล้วได้ กับลมพัดนะเดี๋ยวซีเอา โหปลากับปลาคอลงก่อน อ๋อตัวน้ำน้อยพวกกับพี่แจ๊คเนาะ โอ้ย
มาเจ้าแมว
ดินเด้
แล้วคนมีต้นก็มีต้นก็หลังได้ก็มีได้
เดี๋ยวท่านฟดยังเอาเบอร์ผักลงนะ
อืม
โอ้แบะเอามาชมก็มันมีครบมาได้แล้วเนาะ
มีความ
<coughs> โอ้เพราะว่าเป็นสัญญาณก็เนาะ มีข้ามอี
ว่ามันมาชมหนาว
<laughs>
มีความชมยอทางจ้ำ
มีข้ามได้เป็นเว้าได้ อ่ะ วันนี้มีมาชมบ้านกันจะฟ้องไปหาจนได้เมื่อวานนี้ มีก็มีย่อมจะฟ้องมันบอกมีแซบมันบอกเชื่อมันน่าป๊าดไข่ได้นะ
เอาเสื้อลาใช่บ่ไข่แล้วนะใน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 
เอาเชื่อรถ ป๊าดจำได้สิไข่ยุบเชื่อนั้นเนาะหมอ
โอ้ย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 
เชื่อหมอเชื่อหมอเชื่อหมอ เลอะแต่ เชื่อก็ทราบเชื่อหมอพี่น้องเอ้ย นี่ ป๊าดตัว ผมเชื่อหมอพี่เด้อเนี่ยมัน มีชม
แล้ว มอนี่ก็พอแล้ว นี่พอป่ะ
เอาแบบชมๆเลยมันแซ่บ ปอดตัว
โอ้ยพอดีจะนะ
ไข่เลยพี่น้องเอ้ยโอ้ตัวเสื้อหม้อครึ่งนึงเสื้อกระซ่าอีกครึ่งนึงจนบ้านมันบอน โฮมใต้ออกกันจะมันชมพุด หลายเลยมาชมทางนี้
ชิมเนาะ
อืมเอา
<laughs>
พี่เลย ทั้งขันทั้งยึก <laughs> มียึกเดียวเลย
มาชม
มียึกกันเลยมาชมมันครบข้ออยู่เนาะ
จากกบคอ
พอแล้ว
ถ้าครบแหน แต่พ่อนะ
ในการขนาดปอดไฟก็ได้ใจ
ป้าแม่
พอแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ฟดแล้วได้ป่ะ ไปเสียบเครื่องหอมลงเลย เครื่องหอม ปอดตัวผักชมเด้ ผักโบ้เด้ผักหอมแน่ทุกคนเลย แกงป่าใส่ผักขี้ชม ปรุงหรือเปล่าจะฟัง หมดแล้ว แกงฮะ พ่อแล้วจะฟังไง ปงปง โทษโลเซอร์กระชามเลยพี่น้อง
มา
เป็นอะไรชมเนาะชมบ่
พอดีแซ่บ
ก็วันนี้พึกเป็นทั้งไข่ทั้ง แม่ชมเชื่อสิเนาะ
ลองชิมอีกก่อน
ชิมไหม <coughs> โอ้สาวคนงามก็มาอีบอกมานี่นะ สบายดียัง
สวัสดีด้วยล่ะ
เจะแยะเด้ อ่า พี่จักได้เจะแยะนะ ไหนไหนบอกสบายดีไปพร้อมโลด
อะไรซ่า
ปรุงเด้อพี่น้องเอ้ย มักเผ็ดอยู่ได้แล้วก็สุดยอดอะไร
มาเพชรบ่ นะจวดจวด
อันนั้นน่ะคือ
โอ้ย
ตกเส้นจริง
ไม่ได้ไปกินหมูช่วงหรือเอาหมูช่วงครบอันนี้โอ้ยขนาดนี้ น้ำกะทิมัน ปรุงน้ำกะทิมันก้อนเนาะก้อย
อ่ะ
ว่าเราปรุงน้ำกะทิใส่แจ่วใส่จุ มันนี่ปรุงน้ำกะทิก้อย
นี่เขาพักนะกระกระโดดนี่เนาะเชื่อมดบ่
เชื่อมาลดผักหลายๆแซ่บ
อะไร
พวกอันดิบนี่เลยเออ ผักหลายซะสิ
ไม่ได้บีนะ ได้บีคือเก่าแน่น
แน่นกรุ่นมีไปเด้อ
รถมันหมุน
โบกกันน้อยนี่นะ
เมนูก้อย ฝีมือบอลมอนมื้อนี้
นั่นกี่มือ
ขี้มือบอลมอนบ่ ขี้มือนั่นเลย เอาโบงลงข้างในว่าขี้มืออยู่
ชิมก็
ชิมด้วยบ่
อือหือ
แม่นจะลืมเสื้อเขาไหมบอลมอน
นั่นล่ะ
เอาไปตั้ม
เมดกินเหิงละลงลงลืมลืมแล้ว
ไม่ใช่
มาแล้ว
ไม่ใช่
ชิมด้วยสันท่า
ชิมบ่
แม่ไอ้ตัวนึงนะ
เดี๋ยวสิชิมมันก่อนพี่น้องเอ้ย
ไอ้ตัวนึงจะนะ
ทำใหญ่ๆเลยเด้
นั่งอยู่ตัวนึงกะ ที่พี่ชาไปเอาชองอันตู้จะมาช่วยตามมี่
พอดีพอดี
หวานเป็นโลก
นี่เด้อ
พอดี เดี๋ยวเลย พอพอพอ
ตัวน้อยนะ
เจ้าเจ้าเอาโคกกับเจ้าเนาะ
โคกไปเบิ่งนี่
ตัวเลิศตัวผู้เนี่ยตัวผู้น้อยนะ ตัวนึงนะ
อ่าโซโซยโชด
ช่วยโชด
กินเม็ดได้สันท่าได้
ก็เลยร้อนเจ้าเนี่ยล้างให้เด้อมอเด้อ
กินเม็ด เอาทุกอย่างห่อมากินมาแล้ว
หม้อดอกอ่ะ
ล้างก็ได้
ข้าวนี่เลย
ตามมีโต
อยู่ไปพูดกันบอก เสื้อแบบนี้เลยได้
เออมาแล้วเลยไปเชื่อ รอลงมือก่อนละพู
เดี๋ยว
หิวข้าวแห้ง เอากินก้อนกินก้อนตามมีก้อน
กินว่าเขาเลย
โมนขนาดพี่น้องเลย
รักในพัฒนา
ก่อนจะห้าพาเข้า
กระเดา
<coughs> เบอร์พักพอจะได้เคยกลับนะเม็ดเม็ดเครื่องนั้นนะ
เอา
น้อยโคกกับโคกน้อย
กูตีทุกคน
ชิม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 
เพิ่มได้ไม่รู้ได้
เมื่อช่วงปีเมื่อแบบ
น้องพี่ทำน้องเขาไอ้ทำน้ำเลย น้ำข้าวเขา
อืม
เอาเลยได้
แซ่บเนาะ
แซ่บแต่มี
แซ่บแซ่บเลยโจ้กินผู้เดียวอันนี้ ฮะ <laughs> หมูกินอยู่บ้านนึงเป็นกินอยู่บ้านนึงสามีสาเป็นได้
มาข้างนะ
มาเด้อมาเด้อ ทำไมที่ได้ทำเออนับเจตัง
ไป
ได้บอกขอรถ อ่ะทุกคน
ดีเนี่ยผมนะ
เราเที่ยงกันเด้อ
เอามาพี่ล้าง
ก้อยป่าไหม
ไอ้เอ้ยข้าว ข้าวแล้ว นะพี่เขาเอาไปให้กินแล้ว
น้องลงนะ
เอาก็แล้วบ้าง เอออะไรเลย
อย่าทางให้ต้นนะ
กินเลยต้น อนุญาตทางใด ทางเป็นบ่
เป็นละ
โยแตงบาวละ ทางให้ไป
อ่ะนั่นเยอะ
แกงปลาลูกนี่ทางไหน
อยากนานช่วย
เป็นบ่ครับ
ลงบ่อต้น
เดี๋ยวเราก็ได้นะต้น เด้อ
แม่ก็หัน คุณก็ไม้ก็ได้แบบต้นเนี่ย มั่งร้านมั่งมั่ง
ทางจักทำบ่ยาก
เอามือที่หัวจะได้
เรื่องตี
แม่ทำให้เ
ไม่มีสื่อหลักเลยเปียกปั๊บ
รื่องน้ำนั่น
น่ะนำ น่ะโบยผู้
ไม่จะเอาแล้ว เอาเรื่องเอาดู ต้นเยอะน้ำมากินได้น้ำเย็น
อ่ะโอเคทุกคนชุมเฮากินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยเด้กะสิได้ เฮาเวะตอนแรกก็พี่น้องไอ้บัดนี้เฮาอัน ไปถอยเป็นต้น ให้สะฟองนะ มาชงแห้งสะฟองมานี่ <laughs> ถือโทษ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้การสาวสี่ขอฟ้าสำนี้ก็เด้อคลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ขอบคุณผู้ติดตามครับชมตลอดมาเนาะทุกคนพบกันในคลิปหน้าทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย